โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะทุกคน วันนี้ม้าม่วงก็จะพาไปเล่นเกม Fortune Rabbit นะทุกคนกระต่ายแห่งโชคลาภนั่นเองนะ ก็มาลองเล่นกันนะทุกคนนะ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันทุกคน เกมกระต่ายเนี่ยก็ไปลุยกันเลยด้วยกันนะ ก็วันนี้ม้าม่วงก็พกทุนมาเล่นที่ห้าร้อยบาทนะทุกคนสำหรับเกมที่ม้าม่วงไม่เคยเล่นนะ มาถึงก็เบ็ดสิบบาท ห้าสิบหมุน auto ไปทุกคนนะ bet สิบ ลองดูนะทุกคน ไอ้ต่าย คือมันเป็นเกมแบบตามปีอะทุกคน เหมือนไอ้วัว ไอ้เสือ ไอ้ต่าย แล้วก็ไอ้หนูนะทุกคน ตามปีนักษัตรเลย ไอ้ต่ายนี่ส่วนตัวมะม่วงยังไม่เคยลองนะ ส่วนไอ้เสือกับวัวนี่คือลูกรักเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าช่วงนี้ลูกรักมันหักเหลี่ยมโหดนิดนึงนะ ออกจะกินโหดไปนิดนึง เอ้ย อ๋อ นี่คือจังหวะแบบว่า ดึงเชิงของพี่ต่ายเหรอ เมื่อกี้นี้ คือจังหวะเล่นตัวนะทุกคนนะ เอ้ย หนึ่งร้อย เขาเรียกว่าจังหวะเล่นตัวนะ พวกเกมตระกูลนี้ ไอเสือไอต่าย ไอวัวเนี่ย คือมันมีจังหวะเล่นตัวอยู่แล้วนะทุกคนแบบยึกหลอก ยึกหลอก อุ๊ย อันนี้คืออะไรอะทุกคน อ๋อ ก็คือได้ตังค์ตามจำนวนนี้เลยนะทุกคนนะ นั่นไงมาอีกแล้ว หกตัวนะ แต่เหมือนว่ามันจะมีขึ้นอยู่นะทุกคนว่า ห้าตัว ห้าตัวขึ้นไปก็คือจะได้ตังค์เนี่ยเห็นปะ ห้าตัวเนี่ยเพื่อชนะรางวัลมีขึ้นอยู่นะทุกคน ก็คือห้าตัวน่าจะได้ ตามแบบว่าในจำนวนนั้นนะทุกคนนะ ในที่มันขึ้นมาเลยนะทุกคน ห้าตัว แบบว่าได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไป เพิ่มเบ็ด ไปเบ็ดยี่สิบนะทุกคน ไปอีกห้าสิบ สามสิบหมุน มันน่าจะไม่ถึงไง ยังไง ยังไม่โดงไม่โดดอะไรเลยนะ เรียกว่าโดดได้ไหมอะ ไอ้ตาย เอ้ย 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 ยังไง ยังไง อี้ นี่โดด โอเค เรียกว่าโดดได้อยู่นะทุกคนนะ มาแล้ว โดดครั้งแรกของเรานะทุกคน ไอ้ตายเบ็ดยี่สิบนะ โอ้ เอาเรื่องนะ ตอนเบ็ดสิบบาทไม่โดดไม่เป็นไร แต่ตอนนี้เบ็ด เอ้า เราไม่เห็นได้อะไรเลยทุกคน อ๋อ ลืมไปนะนะ น่าจะต้องมาห้าอันขึ้นไปนะทุกคนนะ ถึงจะได้น้ำได้เนื้อนะ ตอนนี้ก็ยังว่าวอยู่ เหลือสามหมุนสุดท้าย ยังไง อืม คือจะว่าวไม่ให้เลยสักบาทหนึ่ง เลย เออโอ้โหมาเอาหมุนสุดท้ายนะทุกคนแต่ว่าได้อยู่นะได้มาแปดร้อย เอาเรื่องเฮ้ย แปดร้อยสามสิบนะทุกคน โอ้โหหน้ามะม่วงจะบัง บังเงินหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวม้าม่วงขยับ ตัวไปอยู่ข้างๆให้ตายดีกว่าทุกคนนะไปข้างบนดีกว่าเรา โอเคเมื่อกี้ดึงหลอก จังหวะลีลานะทุกคนนะ โอเค เบ็ดยี่สิบโดดไปหนึ่งรอบ ได้เรื่องอยู่ทุกคน ถือว่าได้อยู่นะก็ ไป ปล่อยออโต้อีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะเบ็ดยี่สิบเนี่ย โอ้ตำลึงจ่ายทุกคน สี่ร้อยบาทหวานหวานนะทุกคนตอนนี้ก็เก้าร้อยแล้วเนี่ย แปดร้อยเก้าร้อยแล้วนะ อืม ถุงเงินมาอีก เกมไม่ตายนี่มัน น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะรู้สึกมันจะมีฟีเจอร์แค่นี้นั่นเนี่ย ไอ้เงินจำนวนเงินเนี่ย จำนวนเงิน เดี๋ยวเราไปสามบาทล่อไปก่อนละกันนะทุกคนนะ เอาเบ็ดบาทล่อไป เขาเรียกว่าล่อโดดอะทุกคน รู้จักปอทิกล่อโดดอะ สลับไปสลับมา อืมกลับมาเบ็ดยี่สิบนะทุกคนเมื่อกี้เอาไปล่อมาแล้ว เบ็ดบาทสามบาทล่อไปแล้ว มาไหม ลุ้นอย่างเดียวนะทุกคนคือว่าลุ้นมันโดดนะ เกมพวกตระกูลนี้ก็ต้องลุ้นโดดอย่างเดียวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมหนูไอ้วัวไอ้เสือเนี่ยคือว่าลุ้นหมดลุ้นโดดหมดนะทุกคนเกมเนี้ย โอ้ แต่อันนี้มันมีแตกนอกแบบนี้นะทุกคนนะ ก็คือ เนี่ยแหละคือฟีเจอร์ของเกมนี้คือไอ้ค่าเงินนี้แหละ อุ้ยตำลึง สี่ร้อยปะ อุ้ยหกร้อยเหรอสงสัยวิธีการจ่าย เยอะกว่าเดิมนะทุกคนนะเออน่าจะใช่แหละมันเหมือนจะมีสามวิธีนะทุกคน ก็หกร้อย เบ็ดสามสิบไป ออโต้ห้าสิบหมุนไปนะทุกคนนะตอนนี้ขึ้นมาพันกว่าแล้วโดดไหม โดดไหมเพื่อนโอ้โห ไม่โดด คือว่าลีลาจัด ลีลาท่าเยอะจัดจัด มาดูกันนะทุกคนว่าวันนี้คือหมาม่วงมาเล่นเนี่ยจะได้เห็นกี่โดดนะ ก็เราทุนมาห้าร้อยอ่ะทุกคนก็กะเล่นมันๆเลยนะ ปั่นไปก่อน ค่อยว่ากันนะ มันเป็นเกมที่ม้าม่วงไม่เคยเล่นด้วยแหละ ก็ว่าจะลองดูว่ามันแบบมันจะสุดไหม มันจะได้ไหม โดดเพื่อน โดด โดด ไม่โดด โอ้โห ลีลาท่าเยอะตลอด โอ้ แตกนอกไปเลยละกันนะ ไม่โดดก็แตกนอกไปเลยละกัน อุ้ย แล้วต่อเนื่องไง โดดไม่โดดไม่รู้แต่ว่าแตกนอกยับยับเลยนะทุกคนนะ โอ้โห โดด ต้องโดดแล้วเพื่อน จังหวะนี้ กอดอก ไม่โดด คือมะม่วงสังเกตนะว่าตอนมันจะโดดมันจะกอดอกก่อนแล้วก็กระโดดนะทุกคนนะ ไอ้ตาย โอ้โห สิบห้าบาท รัวๆ เจ็ดสิบห้าบาท <laughs> เหมือนจะดี ไป เพิ่มเบ็ดเลยละกันนะ ไม่โดดตอนเบ็ดสามสิบก็ไปโดดเอาตอนเบ็ดห้าสิบเลยละกันนะเพื่อน ไม่ไง มาจริงแล้วมาจริง มาไหมล่ะ เบ็ดห้าสิบอะมาไหมล่ะ หืม เกมพวกตระกูลนี้ต้องเบ็ดสูงๆตลอดเลยนะทุกคนนะ ไอเสือไอวัวเนี่ย ไอไอหนูเหมือนกัน คือเบ็ดสูงก็คือเห็นผลนะทุกคน ต้องรอดู แต่ถ้ามันไม่จ่ายนี่ก็ไม่เห็นผลละ โอ้ ยี่ห้า โอ้โห จ่ายแบบดอกยี่ห้า ยี่ห้า ยี่ห้านะ จะหลุดจะรั่วเลยนะ อุ้ยมาแล้วห้าร้อย ไป บวกไป อุ้ย ตอนนี้ได้มาพันแล้วทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่แล้วกัน มันเข้าเร็วอ่ะ เบ็ดห้าสิบแป๊บเดียวมันเข้าเลยอ่ะ ทุกคน ก็ได้อยู่แหละ เพิ่มเบ็ดละกันนะทุกคนนะ ไหนๆก็มาแล้วเราก็ใส่สุดไปเลยนะทุกคนนะ เบ็ดห้าสิบโดดปุ๊บไปเบ็ดร้อย ให้มันโดดอีกไหม โดดไหมเพื่อน โดดอีกว่ะ โอ้โห สุดจริงไอ้ต่ายเอาเรื่องนะ เพิ่มปุ๊บโดดปั๊บ เพิ่มปุ๊บโดดปั๊บนะ เมื่อกี้มีเห็นดอกห้าหมื่นด้วยเหรอ มันมีจริงหรือเปล่าห้าหมื่นอ่ะ มีอยู่จริงเปล่า มีใครเคยได้แบบ อุ้ย โอ้โห มาไม่ถึงห้าอันนะทุกคนนะ เมื่อกี้ดอกห้าพัน สะดุ้งเลยนะ โอ้ยังไม่ได้สักบาทเลยนะทุกคน เหลืออีกสองหมุนเนี่ย โอ้ มาหน่อยเว้ย โอ้โห เข้ามาให้ดีใจเฉยๆ เฮ้ย โอ้ โอเค พันหกก็ได้อยู่อะ แต่ว่า ก็เอามาจ่ายเอาซะ ดอกสุดท้ายเลยนะทุกคน เข้าเบ็ดร้อยให้ดีใจเฉยๆ เอ้า โอเค แตกนอก <laughs> มาแตกนอกเอาซะงั้นนะทุกคนนะ เอ้ย โอ้โห รัวรัวไปเลย ช็อตนี้ สองพันเจ็ดร้อย เลยเหรอ โอ้โห คือ คือ free game ไม่เอาอะไรแล้ว มาต่อแตกนอกเอาอย่างเดียวนะ ตอนนี้ขึ้นมา เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะทุกคน ทุน ห้าร้อย เรา เอ้า แล้วเข้าใหม่ไง รอบแก้ตัวไง รอบนี้ขอให้เห็นอะไรจำๆหน่อยวะ ได้ไหม ได้ไหม มีไหมเพื่อน มาก่อนช็อตนี้เท่าไหร่ประมาณ สามร้อย นะทุกคน เหลืออีกห้าหมุน ไอ้ตาย วันนี้ให้ตายมาสุดจริงนะทุกคนนะ โอ้โห ทุนห้าร้อยอ่ะ ตอนเนี้ยทุกคนขึ้นมา เจ็ดพันสี่ร้อย แล้วนะทุกคน คือแบบว่าหมุนไปเรื่อยแล้วก็เพิ่ม bet หมุนแล้วก็เพิ่ม bet เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆอ่ะ มาจัดจัด อุ้ย ดอกพันนี้ก็ไม่มา มาไม่ครบห้าตัวนะทุกคน โอ้ free game มันแปลกๆว่ะ เราไปหา หาเอาดีทางแตกนอกดีกว่าไหม <laughs> เมื่อกี้ประทัดเต็มแผงจ่ายแค่สามร้อยเองนะทุกคน น่าจะตัวถูกสุดแล้วดูทรงแล้ว ดูมันกากมากเลยทุกคน เพิ่ม bet กันดีกว่า ไป bet สองร้อย โอ้โห ช็อตนี้ ช็อตนี้มาแบบเวอร์เวอร์เลยนะทุกคนนะ โอ้โห แปดพันสี่ร้อย เพิ่ม bet ปุ๊บเห็นผลตลอด ขึ้นมาหมื่นห้าเลยนะทุกคน เลิกดิใครจะอยู่อ่ะจังหวะเนี้ย เอาเรื่องนะ ไอ้ตาย ยิ่ง bet bet สูงยิ่งเห็นผลจริงๆนะทุกคนเกมตระกูลเนี้ยทุกคน โอ้โห ทุนห้าร้อยแตกมาหมื่นห้านะทุกคน โอ้โห สุดเกินพี่ตาย ก็ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาซ้ำให้ดูแล้วกันนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะตามม้าม่วงมาเล่นเกมไอ้ตายที่เดียวกันกับม้าม่วงเนี่ย ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะทุกคน สำหรับวันนี้ม้าม่วงก็คงพอแค่นี้ละทุกคนก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย